โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเกม Tactical ที่เปิดมาได้ 2 ปีแล้วนะครับ แต่ยังเป็น Early Access อยู่นะครับ จากคนสร้าง Rainbow Six ต้นตำรับเลยนะครับผมชื่อว่า Ground Breach นะครับผม Ground Branch อะไรก็ตามนะครับผม คือเป็นเกม Tactical ที่สมจริงมาก ๆ เกมหนึ่งนะครับผม และเป็นเกมที่ผมอยากแนะนำให้คนที่ชอบเกมแนว Tactical เล่นกันนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากเลยนะครับผมครับคือขั้นแรกเราเข้ามาเนี่ยเกมจะไม่สอนอะไรเราเลย คือจะสอนเรานิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เข้ามาอย่างแรกเลยก่อนตอนเริ่มเล่นก็คือ เข้ามาดูcustomize ตัวละครนะครับ นี่คือตัวละครที่เราเซตไว้แล้วนะครับ ว่าจะเป็นแบบนี้แต่ว่า เดี๋ยวผมเซต ตัวใหม่ก่อน แล้วถ้าเกิดเรา อยากจะทำตัวละครตั้งแต่เริ่มเนี่ยคือ 1 เราตั้งชื่อตัวละครนะผมเวลาตั้งชื่อปุ๊บเพื่อนในเกมจะเห็นว่าเรา เป็นชื่อนี้นะครับผมแล้วเขาก็จะเรียกเราอย่างนี้ แล้วก็กดนี้ครับคือการเลือกโมเดลตัวละครนะครับลายผมเองครับผมไม่ต้องไปดูของตัวเองนะแล้วก็เลือกว่าจะมีหนวดมีเคราไหมแต่สุดท้ายก็ใส่โม่งอยู่ดีนะเท่นะครับผม ขั้นต่อมานะครับผมคือการเลือกปืนนะครับผมเกมนี้มีปืนอยู่ 5 ชนิดนะครับผม SMG Shotgun AR DMR แล้วก็ Machine Gun นะครับ แต่ว่าส่วนมากที่เป็นที่นิยมก็คือเป็น SMG กับ AR นะครับผม เพราะว่ามันหวังผลได้มากกว่า แล้วก็การแต่งปืนก็แตกต่างกันนะครับผม เพราะว่าดู AK ก็มีรางต้องใส่รางเสริมอะไรพวกนี้AR ก็จะไปมีรางเยอะนะครับผมแต่งได้เยอะกว่า แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคล่องตัวกว่านะครับผมก็ต้องเลือกนะครับผมถ้าอย่างเราเลือก 416D หรือว่า 16A4 หน้ามันจะยาวนะผม แล้วเวลาเราเข้าไปในที่ CQB มันก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับผม ก็ต้องเลือกให้เหมาะกับสถานการณ์ด้วยนะครับผม แต่ส่วนตัวผมจะใช้เป็น AK นะครับผม AKM ที่ผมแต่งอยู่เนี่ยครับ ขั้นแรกนะผมถ้าเราจะแต่งปืนเราก็เข้ามาปืนเปล่าๆ เรากดเลือกปืนก่อนนะครับผม แล้วกดตรงนี้นะครับ ปืนมันจะแต่งสำเร็จมาให้แบบนี้นะผม คือเกมนี้เราแต่งปืนที่อิสระมากผม ขั้นแรกเลือกเลเซอร์ครับผม เลเซอร์ 2 ตัวนี้เหมือนกันครับผม แค่คนละสี ไฟฉายก็ feel เหมือนกันครับ แค่ รูปทรงมันแตกต่างเฉยๆแล้วความสว่างครับผม นิดๆหน่อยๆนะครับ เวลาเลือกแต่งเนี่ยเห็นไหมครับ เราจะเลือกได้เลยว่าเราจะเอาลงรางท้ายตรงไหนนะครับผม อย่างเลือกเลเซอร์ อะไรพวกนี้เราก็จะเลือกได้ครับผม ส่วนตัวผมแนะนำว่าให้ติดทั้งเลเซอร์กับ ไฟฉายไว้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้นะครับในหลายสถานการณ์นะครับผม น้ำหนักปืนเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ ส่วน scope นี้ แล้วแต่ชอบนะครับผม แต่ส่วนตัวผมชอบเป็นT2 นะครับ นี่ครับ มันจะยกสูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็ใส่ ตัวซูมหลังนะครับ ตรงนี้ อย่างนี้ครับ grip มือก็เกมนี้ปืนดีดสมจริงมากนะครับผม grip มือมันแค่แบบ จับเพื่อความเสถียรความมั่นคงของตัวปืนเฉยๆนะครับ ไม่ได้เพิ่ม stat เพิ่มอะไรนะครับ เหมือนปืนจริงเลยนะครับ เกมจริงๆ ปืนมันต้องดีดน้อยแบบนี้นะผมไม่ใช่ดีดเวอร์ๆนะครับ AK นี้กระสุนมีแค่แบบเดียวนะครับ แม็กมีแค่ 30 ไม่เหมือนของ M4 นะครับที่จะมีPMAX 30 PMAX 35 กับ STANAG Magazine นะครับผมคือ Fast Mag นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเรา save เราก็จะ save นะครับผมแต่ผมไม่ save เพราะว่าปืนผมทรงแบบนี้อยู่แล้ว นะครับ แล้วผมก็จะกลับไปใช้ ปืนเก่าของผมนะครับ Tactical Silencer ปืนสั้นนะครับผมก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับผมว่าจะชอบสไตล์ไหนนะครับผมผมเลือกเป็น HK เนาะ ก็แต่งก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็น ใส่ Silencer ได้ใส่ไฟฉายแล้วก็ ตรงเบาะแม็กนะครับผมว่าจะเอากี่นัดดีนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะชอบให้ magazine มันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอยู่ที่ปืนด้วยนะครับว่า มันจะใส่ได้มากหรือใส่ได้น้อย โอเค ผม save ไปละ มาเรื่องตรงตัวหมวกนะครับผม คือเกมนี้มันก็มีหมวกให้ใส่หลายแบบนะครับผมแต่หมวกจำพวกหมวกแคปหรือว่าหมวก bunny hat อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะใส่ได้แค่หูฟังนะครับผม ใช้พวกวิทยุสื่อสารนะครับหูฟังแต่ว่า ทางที่ดีผมแนะนำให้ใส่เป็นพวกหมวก fast helmet เลยนะครับผมเพราะมันจะติด night vision ได้นะครับผมแล้วก็ติด ข้างหลังนี้ได้ครับวิทยุนะครับเอาไว้คุยกับเพื่อนเนาะในเกม นะครับมันสะดวกสบายกว่าน้ำหนัก มันก็จะเพิ่มมา แต่ว่ามันได้ความที่ว่าถ้าเกิดว่าแมตช์นั้นมันเป็นแมตช์ตอนกลางคืนแล้วมันต้องใช้ night vision เราก็จะใช้ night vision แทนไฟฉายนะครับ เพื่อ ความคล่องตัวนะครับผมใช้ไฟฉายแบบใครๆก็เห็นนะประมาณนี้นะครับโอ๊ยกดผิด ส่วน chest rig นะครับผมที่ผมแนะนำ ที่สุดเลยก็คือให้ใส่พวก vest นะครับผม assault vest แล้วก็มันจะละเอียดขึ้นมาอีกเกมนี้มันจะละเอียดตรงที่เราสามารถแต่ง vest ได้นะครับผม โดยการเราก็จะหยิบพวกกระสุนนะครับผม ว่าเราจะใส่กระสุนแบบไหนไปใน vest ของเรานะครับผมถ้าเราหยิบผิดที่มันไม่ใช่ปืนของเรา มันก็จะใช้ไม่ได้นะผมก็คือแม็กนั้นเป็นแม็กเปล่าไปเลย แต่ผมก็เห็นบางคนเขาก็เล่นแบบใส่ primary อย่างเดียวเลยนะผมเพราะว่ามันจะ sync กับปืนของเราเลย สิ่งที่ควรมีใน chest นะครับผมคือกระสุนนะครับจำนวนนึงแล้วก็ มี smoke ไว้แล้วก็กระสุนปืนสั้นนะครับผม เกมนี้ไม่แนะนำให้พกระเบิดไปเยอะนะครับผมเพราะว่ามัน friendly fire ได้นะครับผมและรัศมีระเบิดมันไกลมันมีโอกาสที่จะโดนเพื่อนได้นะครับ เอาไว้แค่แบบยามฉุกเฉินนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น breaching charge นะครับผมคือ ตัวที่เอาไว้แปะกับประตูนะครับ นี่แหละครับ พวก binocular นะครับผมพวกส่องทางไกลกับ rangefinder คุณสมบัติเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าใช้ rangefinder ดีกว่าเพราะ rangefinder มันจะบอกระยะได้นะครับผม binocular มันจะบอกไม่ได้เนาะ ส่วนตรงอกนี้ก็ติดได้นะผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันติดได้เยอะขนาดไหนเนี่ยครับประมาณ6 7 8 9 จุดนะครับแต่ผมจะไม่ติดตรงอกเนาะมันเกะกะแล้วมันจะเพิ่มน้ำหนักมากเกินไปนะครับ โอเค ส่วนเข็มขัดนะครับผมตอนเริ่มมามันจะไม่มีเข็มขัดให้นะครับผมแล้วเราก็ต้องมากดใส่เข็มขัดเองนะฮะ ก็เข็มขัดนี้ผมจะใส่แม็กสำรองไว้1ช่องแล้วก็ กระสุนปืนสั้นอีกนะครับผม2ปืนสั้นเนาะ แล้วก็ระเบิดแฟก1ลูก แล้วก็เป็น smoke นะครับ ข้างหลังนี้ผมจะติดอันนี้นะครับ breaching charge อีกอันหนึ่งเผื่อต้องใช้2อันเนาะแล้วก็ เป็น range finder นะครับผมเป็น binocular pouch ก็คือ range finder นั่นแหละที่มันจะบอกระยะได้ นะครับ โอเค ส่วน holster นะครับมันจะติดมาให้เลยนะครับผมจะไม่เอาก็ได้ครับถ้าเราจะไม่ถือปืนสั้นแต่ว่าก็ควรจะมีปืนสั้นเหน็บติดตัวไว้นะครับ ส่วนแว่นกันแดดพวกนี้มันเป็น cosmetic ครับเพื่อความสวยงามเราชอบแบบไหนเราก็ใส่นะครับ กับโม่นะครับ ส่วนชุดก็ ต้องดูนะครับคือบางห้องเขาก็ไม่จำกัดนะว่าเราต้องใส่ชุดสีอะไรแต่ว่าบางห้องก็ต้องฟัง หัวห้องดีๆนะครับผมว่าเขาอยากให้เราใส่ชุดแบบไหนอย่างห้องที่ผมไปมันก็จะมีแบบให้ใส่ดำล้วนเท่านั้นสีน้ำเงินล้วนเท่านั้นเพื่อจะแบ่งได้นะครับผมว่าจะมีทีมน้ำเงินทีมดำเอาทำภารกิจแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันการโดนเพื่อนยิงด้วยนะครับอย่างชุดสีแดงกับชุดสีทรายนะส่วนมากคือชอบโดนเพื่อนยิงนะครับ friendly fire กันระนาวเลยครับผมถุงมือก็เป็นพวก cosmetic แหละครับสวยงามนะครับรองเท้าก็สวยงาม โอเคแล้วก็เริ่มแรกนะครับผมก่อนที่จะ ไปเล่นแมตช์จริงๆเนี่ยเราควรจะเข้า training นะครับผมเพื่อ มาดูว่า เรา มีจำนวนกระสุนเท่าไหร่เราชอบปืนนี้แบบไหนนะครับผมห้องนี้เป็นห้อง ฝึกชาร์จนะครับในพื้นที่ CQB เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันตรงจุดนี้ โอเคครับอันนี้ห้อง C นี่เป็นห้องแบบฝึกยิงนะครับผมในพื้นที่มืด ก็ใช้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นจำลองแบบสนามบินนะครับ แต่ว่าเราจะมาที่ rangefinder ก่อน <coughs> ระบบการควบคุมตัวนะครับผมขั้นแรกคือเราจะไม่ถือปืนไม่ถืออะไรเลยนะครับ เราต้องกด1ก่อนนะครับผมเราจะเอาปืนออกจากสายสะพายนะครับผมนี่เราจะเอาปืนออกมาละ แล้วก็เลื่อนเมาส์ขึ้น1เนี่ยครับกดปุ๊บเราจะโฮปืนแล้วนะแล้วถ้ากด1อีกครั้งหนึ่งเราจะเก็บปืนใช่ไหม เนี่ย เห็นไหม พอเราโฮปืนปุ๊บขั้นแรกนี่คือเรา free hand นะผมเราจะ ถือปืนไว้เฉยๆแล้วก็ปืนมันจะมีถือ 3 ระดับนะผมคือแบบนี้ แล้วก็ low ready แล้วก็ high ready low ready high ready ต่างกันตรงไหนนะครับผม ถ้าเราตั้งเป็น low ready เราพร้อมยิงได้เสมอ นะครับ แล้ว low ready เนี่ยผมไม่แนะนำเท่าไหร่ เวลาเรา เล่นกับเพื่อนนะครับผม เพราะมันลั่นได้เสมอนะครับผม มันมีโอกาสจะยิงเพื่อนนะครับผม สิ่งที่ควรจะถือปืนก็คือถือเป็น high ready นะครับผม คือ low ready speed ในการขึ้น scope มันจะไวกว่าก็จริง แต่ว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยนะครับผม เราควรจะถือแบบนี้นะครับผม แล้วถ้าเกิดเราเผลอลั่นใช่ไหมเรากดคลิกมันก็จะกลับมาเป็น low ready แล้วเราก็ เลื่อนเมาส์ขึ้นอีก มันก็จะกลับเป็น high ready นะครับผม เนี่ยมันจะปลอดภัยกว่า เวลาชาร์จในตึกใน CQB ในตาม map นะครับ มัน ลดโอกาสการยิงเพื่อนนะครับ ถึงมันจะขึ้น scope ช้ากว่าเล็กน้อยก็เถอะ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทดสอบยิงปืนนะครับ มันจะบอกระยะเรานะครับว่าโดนไม่โดนอะไรประมาณนี้นะครับ วิธีการซูมนะครับผมซูมแล้วก็กด control มันจะกั้นหายใจนะผม ให้เป้ามันนิ่งไม่ส่าย การสับ scope นะครับผม อย่าง scope เสริมทำได้ 2 อย่างนะครับผม คือการเปิดคลิกเมาส์กลางนะครับผม แล้วเลื่อนลงมาเป็น magnifier นะครับผม แล้วมันก็จะสับมันเป็น scope ซูมซูมหลังให้ พวก ACOG กับพวก scope ซูม sniper ก็ทำแบบนี้ได้นะผม แต่ว่ามันแค่สับ scope แบบ เขาเรียกว่า scope ข้างๆกับ scope เล็กกับ scope ใหญ่ครับผม คือติด scope ข้างบนหรือติดข้างรางปืนก็ได้อย่างนี้ครับ แต่ว่ามันจะมีวิธีที่ง่ายกว่าก็คือกด alternate แล้วก็เลื่อนครับ เห็นไหมมันจะปรับได้ทันทีเลย โอเคนะครับ แล้วก็เวลายิงนะครับผม คือ ควรปรับเป็น semi นะผม เพราะว่าจำนวนกระสุนเราจำกัดนะครับ การ full auto เนี่ยแรงดีดมันไม่เยอะ มันยิงมันก็จริงนะครับผม แต่ว่า ถ้ากระสุนเราหมดคือหมดแล้วหมดเลยนะครับ เราก็จะหาต่อไม่ได้นะครับ นอกจากจะเก็บปืนเพื่อนหรือเก็บตามศพนะครับผม ผม resupply กัน การ reload ของเกมนี้มี 2 แบบนะครับผม คือ ยิง reload ธรรมดานะครับผม ตัวละครมันจะ reload ช้าหน่อยนึง เพราะมันต้องเก็บแม็กไปที่เพาแม็กนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือยิงแล้วก็กด tactical reload นะครับ โดยการกด R 2 ครั้งครับผม ปึ๊บ ตัวละครเราจะทิ้งแม็กนะครับผม เอาไว้แบบพวกฉุกเฉินนะครับ แบบเจอศัตรูแล้วก็กระสุนหมดก็ฉุกเฉินได้นะครับผม แล้วก็ถ้าแม็กมันไม่หมดก็เราก็เก็บกลับคืนมาในเพาของเราได้นะครับผม แต่ถ้าเราคิดว่ามันหมดละ เราไม่ใช้ละ ก็ทิ้งไปเลยนะครับผม ไม่ต้องสนใจนะครับ เลเซอร์การเปิดก็เหมือนเดิมนะครับ เปิดไฟฉายแบบนี้นะครับ เอาไว้ส่อง แต่เลเซอร์เนี่ยถ้าเป็น PEQ ตัวนี้มันจะมีเลเซอร์แบบ 2 แบบนะครับ เดี๋ยว เราจะไปอธิบายกัน นะครับ แล้วก็ส่วนที่เราเอา breach charge มานะครับ กดเลข 4 นะครับผม กดเลข 4 มันจะมี 3 คือ range finder เนี่ยนะครับ กดเล็ง นะครับผม แล้วก็เราก็กดคลิกว่าตรงนี้กี่เมตร กดแล้วมันก็จะคำนวณให้ว่าเท่านี้เท่านี้นะครับ Breach Charge นะครับผมใช้ในการชาร์จประตูนะครับผมถือมาแบบนี้นะครับ แล้วก็แตะที่ประตูนะครับ แล้วก็ถอยออกห่างนะครับระยะระเบิดเกมนี้อันตรายอยู่นะแล้วก็กดครับระเบิด ก็เท่านี้ครับใช้ง่ายแต่ว่าส่วนมาก Breach Charge ต้องใช้กับตอนที่อยู่กับเพื่อนนะครับผมเพราะว่าเราระเบิดเองเราทำทุกอย่างเองไม่ได้ครับผมเกมนี้มันเน้นความเป็น tactical สูงนะครับ Q E คือการเอียงนะครับผมเอี้ยวตัวเอียง เอียงครับผมเอียง เกมนี้มีวิ่ง2จังหวะ2ระดับนะครับผมคือการกด shift วิ่งนะครับกับกดแบบ sprint run นะครับผมคือเราจะปลดปืนแล้ววิ่งแบบนี้ครับผม speed สูงครับแต่ว่า ข้อเสียก็คือเราจะขึ้นมาถือเล็งยากนะครับผมเล็งช้า แต่ว่ามัน speed มันแตกต่างกันไม่น้อยไม่เยอะนะครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็การนั่งก็กด C เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ควรจะนั่งยิงแบบ High Ready นะครับผมเพราะว่าเราจะได้รู้ปืนเราจะได้ไม่สะบัดแบบนี้ครับ เราจะได้ไม่ตกใจนะว่าแบบทำไมปืนมันสะบัดทำไมมันเล็งไม่ได้ยิงไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็น เราทำ low ready ปืนมันจะเด้งขึ้นไงครับเราจะแบบ อันนี้หน่อยมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไร รบกวนสายตาของเรานะครับผมอันนี้แล้วแต่สไตล์ของคนชอบนะครับผมปืนสั้นปืนยาวมีผลนะครับผมในการเข้าชิดบังเกอร์นะครับ ว่ามันจะยกปืนได้ขนาดไหนนะครับ แล้วทีนี้เรา มา ตรงนี้ เข้ามาในห้องนี้นะผม ถ้าคนที่ติด Night Vision มานะครับก็กด N นะครับผมเพื่อเป็นการเปิด Night Vision นี่นะครับ พอเปิด Night Vision ปุ๊บ scope พวกนี้มันจะเริ่มมองไม่เห็นนะครับผมและยิ่งเราใช้แบบพวกซูมไกลมันจะยิ่งเบลอนะครับเราจะใช้ไม่ได้ ส่วนนี้เราก็ต้องใช้พวกเลเซอร์แทนนะครับคือการเปิดเลเซอร์มี2แบบครับผมคือการเปิดเลเซอร์แบบ เนี่ยครับ visible คือการมองเห็นเลเซอร์แบบมองเห็นนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็คือ ปิดไปนะครับ visible laser แล้วก็เปิดข้างบนนะครับมันก็จะส่องเป็นเลเซอร์แบบนี้ เห็นไหม ก็ใช้ใน CQB แบบ map สว่างครับแต่ถ้า map มืดนี่ก็ต้องเปลี่ยนเป็น IR นะครับแล้วก็ใส่ Night Vision นี่มันจะเป็นแบบเลเซอร์ที่เฉพาะตาเราเห็นนะครับ แบบนี้ แล้วก็มันตัวนี้มันสามารถเปิด IR แบบไฟฉายได้ด้วยนะครับผมเพื่อความส่องสว่างชัดเจนถ้าเกิดมันมืดเกินไปนะครับคือศัตรูจะไม่เห็นไฟฉายนี้นะครับผมต้องมองผ่าน Night Vision เท่านั้นนะครับผม ถึงจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ก็ชัดเจนกว่าความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็เขานะครับ เห็นไหม ปิดไปนะผมถ้าเราไม่ปิดเลเซอร์นะครับ ปัญหา ข้อหนึ่งที่มันจะตามมาก็คือเรื่องอย่างหนึ่ง ก็คือเวลาเราปลดปืนนะครับ สังเกตนะครับผม กดเลขหนึ่งปลดปืน คือตัวเราจะมองไม่เห็นเนาะแต่ว่าเพื่อนจะเห็นนะครับผมว่าเลเซอร์เราจะส่องพื้นอยู่นะครับ ส่องพื้นตลอดเวลาเลยทั้งปืนทั้งไฟฉายทั้งเลเซอร์นะครับ แล้วก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับผมเวลาจะปลดปืนไปใช้ปืนอะไรนะครับ อันนี้เป็นห้องฝึกของTactical นะครับใน Close Quarter Combat ในบ้านนะครับ มีที่ยิงประมาณ 3-4 ตัวนะครับวิธีการเปิดประตูนะครับ กด F คือเปิดไปเลยนะครับผม เปิดจะๆแล้วก็โดนยิงเลยนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งคือกด F แล้วก็ scroll เมาส์ครับ มันจะค่อยๆเปิดค่อยๆปิด มีน้ำหนักด้วยนะครับผม นะครับ เกมนี้มีประตูไม่เหมือน Free Fire นะผม แล้วประตูมีด้านเดียวนะผม คือเราต้องดูด้วยนะครับว่าด้านไหนเป็นด้านเปิดด้านไหนเป็นด้านปิดนะครับ เผื่อแบบเวลาเราอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราจะเปิดมันติดหน้าเรานะครับ วิธีการเริ่มฝึกตรงนี้นะครับผม ก็ง่ายๆครับผมกด start เลยครับ แล้วมันก็จะนับถอยหลังให้เราไปก่อนได้เลยครับ ก็เคลียร์พื้นที่ครับ ตรงนี้เป็นหุ่นอันนี้นะครับตัวประกันนะครับ ห้ามยิง แข่งกับตัวเองนะผม ไม่ต้องแข่งกับเวลา ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะครับ เกมนี้ มันไม่ได้ challenge กับผู้เล่นเหมือนทุกคนบนโลกเหมือนZero Hour นะครับ สังเกตดูนะครับว่าเกมนี้แบบปืนดีดน้อยมากนะครับผม ดู แทบไม่ดีดเลยนะครับ มันก็ควรจะเป็นแบบนี้ทุกเกมนะครับ เพราะว่าในชีวิตจริงปืนจริงเขาก็คุมได้ มันไม่ได้ดีดขนาดนั้นนะครับ นอกจากแบบคนใช้ปืนไม่เป็นนะครับ นะครับ แต่ดีดได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับ ถ้าดีดหนักกว่านี้ก็ ในสถานการณ์จริงของเกมที่แบบยิงนัดเดียวก็ตายก็ มันจะไม่ทันนะครับผม ถ้ามัวแต่มาคุมยังดีดแบบเนี้ย แล้วก็แบบโดน AI ยิงสวนมานัดเดียวตายอย่างเงี้ย มันก็ไม่คุ้มนะครับผม ก็ถือว่าผู้พัฒนาเขาออกแบบมาดีนะครับ ในส่วนโหมดฝึกสอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งผมลืมพูดไป ระเบิดนะครับผม ใช้ในสถานการณ์จำเป็นแล้วแต่นะครับผม อย่าง สโมกเอาไว้ปิดทางครับผม ถ้าเกิดเราโดนยิงกดมาครับผม ใช้สโมกปิดทางแล้วก็วิ่งข้ามฝั่งครับผม โดยการกด control นะครับ control วิ่ง control เป็นการ sprint นะครับผม เนี่ยครับ smoke มันไม่หนามากนะครับ แต่ว่ามันก็แบบ ใช้ไปเถอะนะครับ แล้วก็ frag นะครับ ก็คือกดนี้ แล้วก็ขว้าง ผม จำไม่ได้ว่าวิธีการกดดูระยะมันยังไงนะครับผม แต่ว่าเกมนี้ดูง่ายๆครับ คือปลายนิ้วชี้ครับ ปลายนิ้วชี้เราชี้ไปสูงขนาดไหน ระเบิดมันจะวิ่งขว้างตรงนั้นเลยครับ ฟุ๊บ เห็นไหม ปลายนิ้วชี้ แต่ว่าระยะมันไม่ได้ไกลนะ กะดีๆนะครับ ดูว่า ปลายนิ้วชี้นะครับ ขึ้นสูง ระเบิดมันจะปล่อยไปตามปลายนิ้วชี้ครับ ฟุ๊บ เนี่ย โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็จะออกมาที่ หน้าเมนูนะครับผม คือเกมนี้เราก็เล่นคนเดียวได้นะครับผม โดยการกดโหมด Lone Survive นะครับ แล้วก็ เข้าหน้ารอ แล้วก็ไม่ก็ host เกมเปิดห้องเล่นเองนะครับ แล้วก็จะมีคนจอยเข้ามา แต่ว่าส่วนมากคนเล่นมันจะน้อยนะครับ เกมนี้ แต่ว่า ผู้เล่นแบบทุกคนคุณภาพมากครับ friendly ดีครับ คุยกันสนุกครับ เล่นกันแบบโอ้โหยาวๆครับห้องแบบเนี้ย ห้อง China นี่เขาพูดจีนนะผมไม่ค่อยเข้าไป เพราะมันพูดไม่รู้เรื่อง ส่วนมากผมจะเล่นแบบห้องฝรั่งนะครับ ping เยอะหน่อย แต่ว่าแบบเขายังคุยรู้เรื่อง เขายังแบบดู friendly ดูเป็นงานนะ คนจีนด่ากันพูดเรื่องการเมืองกันน่ารำคาญนะครับ แล้วตอนนี้ผมจะกด Lone Wolf ให้ดูก่อนแล้วกัน บอทเกมนี้โหดมากนะครับ เราเผลอไม่ได้นะครับ เกมนี้ปลดล็อกทุกอย่างให้เราอยู่แล้วนะครับผม ไม่จำเป็นต้องแบบไม่มีเลเวลไม่มีอะไรครับผม ก็คือเล่นเอา feel สนุกอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องไป challenge กับใครนะครับ อาจจะเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียครับผม บางคนเขาก็ไม่ชอบ เพราะเล่นไปแบบไม่มีความหมาย รอห้องนานนิดนึงนะครับ โอเคครับ เวลาเราเข้ามาล็อบบี้นะครับ เราก็จะเป็นห้องเตรียมตัวนะครับ เป็นของโอเปอเรเตอร์แบบนี้ นะครับ กด control วิ่งไปเลยครับ อันนี้คือห้องแต่งตัวนะผม แต่งอาวุธแต่งอะไรก็ได้นะครับผม ก่อนเข้าแมตช์ก็ฟัง หัวห้องดีๆนะครับผมว่าเขาจะให้แต่งตัวเป็นแบบไหน แต่บางห้องก็ไม่พูดนะครับ อันนี้ก็ห้อง test ยิงครับ ก็กด1มา ยกปืนยิงปกติครับ แต่เสียงมันจะดังมาก เพราะเสียงมันก้องครับ ระบบเสียงเกมนี้ก็ ทำมาโอเคนะผม ดีกว่า patch แรกๆเยอะนะครับผม เยอะมากๆด้วย โอเคนะครับผม อันนี้คือ list ของคนในห้องนะครับ แล้วก็ อันนี้ครับ ก็คือเป็นการเลือกจุดเกิดว่าเราจะเกิดที่ไหน แล้วก็ extract คือจุดจบของด่านนะครับผมว่าถ้าเราเคลียร์ภารกิจเสร็จนะครับผม อย่าง locate the retrieve object คือไป หา object แล้วก็ หา extraction point อย่างเงี้ยครับ พอหาจบก็คือจบภารกิจครับ แต่ว่ามันมีเวลาให้1ชั่วโมงหรือ15นาทีอะไรพวกนี้แล้วแต่หัวห้องจะตั้งครับผม เราก็ต้องแบบตระเวนหาจนภารกิจจบ ทุกคนในทีมต้องสื่อสารนะครับผม กด V เพื่อพูดแบบปกติ นะครับผมในระยะที่ได้ยินนะครับ กด B เป็นวิทยุนะครับผม ใช้วิทยุดีกว่าครับ แล้วผมก็จะเลือกเกิดไป จะเล่นแบบไม่จริงจังนะผม สาธิตเฉยๆนะผม เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นคนเดียวนะครับ เหงา ผมไม่ชิน map ด้วยนะครับ ปกติเขาชอบเล่น map แคบๆกันนะครับ เอา จากไหนก็ไม่รู้นะครับ คนที่รู้ก็จะรู้นะครับ คนเขาจะจำได้ว่า AI มันจะอยู่ตรงไหน แต่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องกัน เรื่องพวก AI นี่นะครับ ไม่ได้เล่นบ่อย ไหนวะ แบบอย่าเล่นยากอยู่นะครับ เป็นป่าด้วย แล้วก็ถ้าเป็นศัตรูแบบบอทรัสเซียมันจะใส่กอก้าครับ เนียนเนียนไปกับป่าเลย ก็เนี่ยครับ เราก็ต้องทำภารกิจไปซีเคียวตามบ้านตามอะไร แต่เกมนี้มันต้องเน้นเล่นเป็นทีมครับ เล่นคนเดียวไม่ค่อยโอเคครับ เนี่ยครับ เจอละ มันหอ ยิง feel แบบ Arma feel แบบ Zero Hour เลยครับผม แต่สเกลใหญ่กว่า แล้วก็สนุกกว่า อันนี้ด้วยนะครับ Insurgency ครับ เพราะ Insurgency มัน casual ไปนิดนึงครับ อ๋อ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม ก็การสอนแนะนำผู้เล่นใหม่ว่าให้ทำอะไรบ้างในเกม เกมนี้ทำไงบ้าง เล่นยังไงบ้าง ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผม ผมจะไม่แนะนำเท่านี้ แล้วส่วน gameplay เดี๋ยวค่อยว่างๆจะอัดมาให้ดูนะครับผม วันนี้ผมก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ